นะอีจ้าไม่มี
ตะเอ
ชี้
นาริตะคนสวยสวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
สกายสวัสดีครับ
อันนี้เหยียบได้ไหม
เหยียบได้สวัสดีครับก่อน
นี่แต่สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะหน่อยลูกเร็ว
เฮ้ยชิมมันมัส
สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
กายพี่กาย อยากแล้วนะคะ
ครับ
หมวกพี่อยู่ไหน
ยังไม่ได้
โอ้ยจะมันหอมแก้มน้องโอ้ยน้องไก่นี่หอมแก้มน้อง
ฝากลูกขยะ อยู่นี่นะคะ
หอมคักหอมแน่
เราไปสวนป้าแอนเลยนะคะ
เข้าไปเข้าไปเล่นกับน้องเข้าไป
กันคนมีมูน่ะ
มีงูแล้ว
หมดเวลาของเราแล้ว จะมาลูกไปเอาส่งไล่ให้ร้านเลยเด้อ
นี่ใส่
อยู่ในกระสากระตา
รถผล
คนสวยตื่นแล้วค่ะคนสวยตื่น
ฮะ
รถผล
แล้วบ้านนี้มีมีมีพี่เลี้ยง
เราได้ดีรถบ่
เอาอันซุปมานำในสูตรหนึ่งสูตรกระโปรงก็ได้
พร้อมแล้วค่ะมันนี้ มีพี่เลี้ยงพร้อม
อะไรคะลูก
อะไร
ตำกันนะ
พี่พี่ให้เออน้องว่าสิให้โอ้ยบอกคือคัก
ไห่กับสันน้องว่าสิไห่กับสันน้องว่า ไม่เป็นไรค่ะพี่หยอกเฉยเฉย
เออ
เฉยเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่ก็ลากหอมแก้มมานี่
อืมเฉยเฉย
เออ
เฉยเฉย
เอาช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
พี่กายหายไหนคะ
เฉย
พี่กายหายไปไหนคะ
เนี่ยหอมแก้มน้องอีกแล้ว
โอ้ยสันน้องว่า โอ้ยมาสัน
หอมแก้มน้องอีกแล้ว
โอ้ยมาสัน
ตามมาหาน้องยวนหมอชิดสองนะคะนี่พอดีน้องตื่นแล้ววันก็เลยมาเล่นเป็นหมูน้อง ไปเล่นกับน้องนี่ดีไปเล่นกับน้องนี่ดี
มองซ้ายส่งส่งเอาไปเผยผลเลยเนาะ
ว้าย ว้ายร้องทำไม
ย่างค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่แย่อันกายจะพาน้อง
ไปเล่นกับน้องนี่ดี
ผมเปิดก็คือ
ปิ่นไปปิ่น
พอดี
เขา
มาสิเนาะ
ก็เลยได้ได้หมอง
ใช้เนี่ยนะ
น้องสิไปนำ
อยู่ เขาไปอยู่ในรถตู้
ให้รบกวน
ตั้งอันเย็นแน่ค่ะ รถตู้รถรถ
คุณลุงพอเนี่ยลงบ้านเนี่ย
แมน
มันห่อนครับบ่
มันบอกเย็นได้ทางพี่นะ
มันมันมันบ่หอทางหลังบ่
มันบอกหอดพี่เด้
อืม
อ๋อ เดี๋ยวก็หมุนไป
ห่อนบ่บัน
เออ
ห่อนหรอบ่
หอดแล้ว
หอดแล้วเมื่อกี้เมื่อเย็น
ร้านจะมาสิใคร
เออหายเหรอ
หาย
หาย
พี่หาย
หาย
พี่หายเออพี่หายไปไหน
ลูกพี่หาย พี่หายไปไหนคะ
เอาเรียกพี่กายหน่อยเร็ว
พี่หาย
พี่กายหายไปไหน
พี่กายหายไปไหนคะ
พี่กายหายไปไหนแล้ว
พี่กายหายไหน พี่หมูหน่อย
พอกันเขาว่า
หมูหน่อย
นั่งในรถเป็นมูลประเจ้าเนาะค่ะเนี่ย นั่งในรถตู้พี่พี่นั่งในรถตู้ ค่ะ
อะไรอันนี้เป็นหนา เนี่ยเราเห็น
ตาเอ๋คนสวย ไป
โอ้มันจะเป็นขาซื้อมาเป็นเนาะ
ถึงไอ้ายบ่
น้ำมันกับ
ยัน
ระวังเด้อ
ยันหนาอ้ายโอ้ย
ระวังเด้อระวังเด้อ
คนสวยตื่นแล้วค่ะคนสวยตื่นแล้ว คนสวยตื่นแล้วเนี่ยหอมหอมน้องอีกแล้ว ตามมาหอมน้องหอดอันหมอชิดสองเลยค่ะพี่สกาย
นาริตา ขาจมนาริตาขาจม
พี่สกายอันตามมันหอมน้องหอดหมอชิดสองเลย
นาริตาขาจม ช่วยด้วยนาริตาขาจมเออเออกับอีลีมาถึง
มันมารับน้อง มาล่อน้องขึ้นเวทีก็แม่เพิ่นเนาะค่ะก็สิขึ้นก็จะประมาณนึกเด็กคนละครั้งสิขึ้นเอาเต้นแล้วเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นหน่อยเออเก่งจังเลย
ตึงตึง
เอาเต้นลูกเต้น
ตึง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 
เอ้ยเนาะ
เอาเต้นลูกเต้น
เก่งมากว่าเบิ้งเบิ้งปากผมมาหายเบิ้งเป็นกี่เบิ้งกี่มาเสร็จ นี่ยังกัดนี่ลูก
รถวี ไอ พี รถนอนเพิ่นแบบ
อะไรกัดแก้มคะ
หมองนอนเพิ่น
แก้มคะ
แก้มใครกัดใครกัด
เอาเอายังไงกับป้า
เอาอันเอาอันถุงอันกระเป๋าได้ตายี่หมองพนังนั่นละแล้วก็ส่งสไนเนื้อกระตาสีชมพูแล้วก็เอาเอาสุดกระโปรงมาสุดหนึ่งก็ได้
เอาแต่ถุงนั่นบ่ ชุดกับเอาแต่กระโปรงบ่
มันเป็นสุดนั่นล่ะ
โอ้
ส่งสไนสีใดก็ได้อยู่ในกระตาเยยาสะเด้อ
จ้า
แล้วก็กระเป๋านาริตา
ไปจ้า
นาริตา
มึงเรียกมึงเรียกลูกจะได้ยังมากเลย จะได้ยังมาก
ขนาดบัวคักปานนี่ติ โอ้ย
ป้านอนนะคะป้าอยู่ห้องนอน
ลุงก็ได้ ป้าเจ้าก็มาเอาน้องนะคะอัน ล่อน
หิวหน่อย
ซ้ำจะขึ้นเวทีเนาะค่ะมาเอาน้องก่อนพอดีแม่แม่เพิ่นก็ไปเตรียมตัวแต่งตัวจะขึ้นเวทีเนาะค่ะ
เลือดไปเอิญ พี่หาย พี่หาย พี่หายไหนคะ
อยู่อยู่ อยู่หมอชิดสองนะคะมื้อนี้
มันเปียกเห็นบอลหนูเหี่ยวใส่เป็นหยัง
ตามมาหอดนาริตะถึงหมอชิดสองเลยค่ะมื้อนี้
เหี่ยว อืม
ตามมาให้กำลังใจนาริตะ
เหี่ยว
กับแม่แพรวพราว อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อ้าว
เออสวัสดี
เอาเลย
โทรศัพท์โทรศัพท์ใครนอกเนี่ยเครื่อง
ครับ
เอาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ตา
สวัสดีครับหรือยัง
เอาตื่นแล้วบ่จ้
ตื่นถึง
โอ้
า
ยคุณ
พ่อไหน
ตื่นแล้วบ่จ้า
พ่อ
ผู้ใดถือขังเมื่อคืน
ใครโดนคะ
ใครโดนขังเมื่อคืน
ไอ้ใคร
ใครโดนใครโดนตีใครโดนขัง
ใช่แม่
แม่แม่ไปไหน
แม่ตีบอก แม่ตีบอก
แม่ตีบ่
แม่แม่
แม่ตีเหรอคะแม่แม่
แม่
โอ้หัวหัว
แม่แม่
เพื่อเตียนไปเพื่อเตียนไป
เปลี่ยนแล้วจะมาหล่น
อืม
จะมาบอกลูกไปไปเอาส่งในมาให้ด้วยเปียกได้ไหมส่งในเปียก
ใครสวย
ไม่
โอ้ยจะเต้นเนาะตามไปเลย
ไฟ ไฟลูก
ไม่
คืนจะทุ่มแล้วไม่ที่เดียว
ไหว รับมือจะคิดอยู่ คือบอลแน่ละฮะเขาเดียวเขามา
โอ้ลืม
มองในเขายางอะไร
เออแม่นอยู่
ข้างหลัง
พาน้องทำดีๆพาน้องทำดีๆ
ทำไมไม่ปิดกระดุม
ก็ไปแต่งหน้าก่อนเด้อ
บ๊ายบายพ่อไหมพ่อไปแล้วนะบ๊ายบา
ครับ ทำไมไม่ปิดกระดุมครับ
จ้า
ย
จ้าตลก
ไอ้จ้าไอ้ไอ้นั่นใจช่วย
พ่อไปแต่งหน้าแล้ว จ้า
You again.
เปียกเบิร์ที่นอนเพิ่นเป็นเหี่ยว
โอ้โอ้
พ่อ
บ๊ายบายพ่อสิคะบ๊ายบาย
พ่อ พ่อไปแล้วลูก พ่อไปพ่อไปแต่งหน้าแล้วพ่อจะเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว
พ่อไปแต่งหน้า หัวสิโขกลูกหัวสิโขกนี่ตาหัวสิโขกลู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 ก
ระวังหัวระวังหัว
ไอ้ไอ้ถึงเลยเนี่ยนี่
ระวังหัวลูก
ลอง
อ้ายจะถึงเหมือนกันละอ้ายนะ
เออเออ พวกนี้แกก็ถึงนี่ ก็จะกินมาถาม
ดาที่ทำอะไรได้ลูก
นั่งดีๆน้องน้องแกปิดผ้าม่านเข้าดีๆหน่อยลูก
นะอันนึงลูก เออกระสร้างตลอดตลอด
ปิดผ้าม่านเข้าเลย
ล็อกหมดแล้ว
เออนั่นแหละ
ล็อกหมดแล้ว
ล็อกมาแล้วเดี๋ยวคนจะมาซองเบิ่งเฮา เดี๋ยวคนจะมาซอง
เดี๋ยวว่าปิดบ่มึงนี่
ว่าเป็นหยังดอก
บ่ปิดดอกบ่เป็นหยังดอกตรงนั้นนะ โอ้จะเป็นหอมดูดิ
โอ้ยขดอกตกเบิดเลยเด้อ
<laughs> ข้าดอง
ขดอกตกเบิดแล้วเด้อ
ข้าดองตกเบิดละ ถือหอมดูหลาย <laughs> ทำอะไรน่ะ
นาริตาคนสวย
ทำอะไรปากจูบ่
นาริตา
ฮะ เป่าอะไร
นาริตา
อะไรคะลูก
เอ็มกัน
โอ้อะไร
อะไร
โอ้มันจะเปิดออก
นาริตา
โอ้มันจะปีดมันจะว่าในปีดได้หันเนาะ
อ่ะปิดค่ะปิดลูก
นาริตา
มันจะมาปีดมาปีดจะว่าได้หัน
อันนี้มันปิดไม่ได้ลูกมันได้แค่นี้ค่ะลูก
นาริตา
พอแล้วลูกพอแล้ว
สวย
พี่เรียกพี่เรียก
มันได้แค่นี้ค่ะ
พี่กายเรียกแล้วน่ะ
มันได้แค่นี้ค่ะลูก
พี่กายไปไหนเอ่ย พี่กายไปไหนเอ่ยพี่กายไปไหน
มันได้แค่นี้ค่ะ
ตายแล้ว
เออกายไหน
พี่กายพี่กาย
กายไหนล่ะเรียกพี่กายหน่อยเร็ว
เอาปะโทรหาพี่โตปะ โทรหาโตปะ
มันมันมันอันไอโตกินฮอดแล้วบ่ ตายแล้วไอโตกินฮอดแล้วป่านนี่นะ แน่หอมน้องอีกแล้ว หอมน้องอีกแล้ว
เจ็ด ทำไมแย่จังจ๊ะ
เป็นพี่เลี้ยงเอาน้องมานี่พี่สกายเป็นพี่เลี้ยงเอาน้อง
ก็เลยเป็นพี่เลี้ยงพาเป็นเป็นพี่น้องพาเป็นพี่น้อง
ล่อน้องขึ้นเวที <laughs> ล่อน้องขึ้นเวที
เขามีโตรับอ่ะเฮ้ย
น้องขึ้นเวทีแล้วจึงจะได้พาน้องไปนอนอยู่ลำลูกกาเนาะค่ะ
ว้ายคือนอนไว้แค่นี้นะ
จึงจะได้พาน้องไปนอนอยู่ลำลูกกาน้องกายนั่งดีๆ
พี่โตเนี่ย เฮ้ยตาใคร
สวัสดีครับผม
ใคร
มานั่ง
เจ๊
พี่เฟิร์ส
ดีๆมานั่งดีๆ
ทำไปดูนะเดี๋ยวพี่
ตบตบ
อ่ะลูกลุกขึ้น นาริตะค่ะ เอาพี่ต้า
โอ้ย
ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆค่ะ
เว้ย
เอ
โอ้ยใครเนี่ย
๋
ไป
ใครใคร
ใคร โตอาจารย์
โต้ <laughs> กินหอดพี่โต้เพิ่น
โต
เอ้ยตายบ่บานกินหอดพี่โต้เอ
อาจารย์
เออ้
ย
ตัว ตัว
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงพี่โต้วะ
คิดถึงไหมคะ พี่โต
<laughs> พี่โต้กินหอดน้องบ่ล่ะหัน
ก็นอนไว้แท้
พี่โต้กินหอดน้องแล้ว เออ
ไอโตขึ้นนอนไว้แท้ไอโต
บ่บ่คิดหอดน้องบ่นอนล่ะ
อื
ผมขด
ม
โอ้ย
กินของ
บ่คิดหอดน้องบ่น้อยโตขึ้นนอนไว้แถวบ้านนี้
อย่าเปิดพุงค่ะ
อย่าเปิดพุงค่ะ
ที่โซ่ผลจ้า และโซ่ผลจ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตีนติดจมูก
อ่ะลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นลุกขึ้นคุยกับพี่โต้เร็วๆ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสกายมักเลาะด้วยค่ะ
นาริตา
ตามมาให้กำลังใจนาริตะถึงที่เลย
เบิ่งเบิ่ง
นี่นะคะ
เออเออเออ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อสกายมักเลาะ
เบิ่งเอ็มเด้อดูเอ็ม โอ้ย
น้องกายสวัสดีครับ
See you again ครับ
จำดีๆสวัสดีค่ะ